จริงๆแล้วหุ้น Nvidia เนี่ย มันมีความแปรผันกับตัวภาพของตัวเศรษฐกิจมากกว่าตัวเงินเฟ้อหรือว่าในส่วนของตัว inflation ด้วยซ้ำ Nvidia เป็นหุ้นเชิงวัฏจักรนะ cycle ของ Semiconductor กับ Nvidia เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันมากกว่าตัวดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้
อา
valuation มันอาจจะแบบถูก pressure ลงมา ถ้าตีความหมายของคำว่า bubble เนี่ยนะครับแล้วบอกว่าจากตัวจุดต่ำสุดมาพีคเนี่ย รอบนี้เองก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่า bubble ในอดีตที่ผ่านมาถ้าตราบใดก็ตามถ้าอัตราการเติบโตของ Nvidia ยังอยู่ในทิศทางที่เรียกว่าเป็นแบบนี้ผมว่าอันนี้ไม่ใช่ bubble นะครับผมว่ามันเป็น growth stock ด้วยซ้ำ
โอเค
ซอฟต์แวร์ครับการทำแอปพลิเคชันบน
อืม
เอ ไอ การทำเขาเรียกอะไรแอปพลิเคชันบนสินค้าที่มีอยู่บนซอฟต์แวร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าทำ monetization ได้ดีซอฟต์แวร์ โดยส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยอัตราการเติบโตจะเป็นสามเท่าเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัวฮาร์ดแวร์ นะครับเมื่อฮาร์ดแวร์มาแล้วก็ตอบคำถามเลยก็คือจะไปอยู่ในส่วนของตัว ซอฟต์แวร์
ขออนุญาตไปคำถามต่อไปเลยครับอย่างเร็วอีกความเสี่ยงหนึ่งครับคุณโบ๊ทครับจากคุณมาร์คถามเข้ามานะครับ บอกว่าถ้าดอกเบี้ยยังไม่ลงภายในครึ่งปีแรก มีโอกาสไหมที่ตลาดหรือว่า Nvidia เนี่ยจะไม่ไปต่อแล้วผมขอถามเข้าถึงคอมเมนต์ของนักวิเคราะห์ Bank of America นะครับออกมาเขียนบอกว่าตอนนี้ Nvidia เป็น mini bubble แต่ว่าจะให้ mini bubble one burst ได้เนี่ยคุณต้องรอให้ อัตรา real interest rate เนี่ยมันขึ้นไปสูงกว่านี้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเลยถามคุณโบ๊ทเลยครับว่าตอนนี้ดอกเบี้ยถ้าไม่ลงในครึ่งปีแรกผลกระทบต่อ Nvidia และตลาดจะเป็นไงครับ
ผมผมมองว่าผลกระทบ กับตัว กับตัวดอกเบี้ยกับตัวหุ้นในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ย มันอาจจะเป็นในเชิงของตัวการขายนะครับในลักษณะที่เรียกว่าเป็น asset class หรือว่าเป็น asset allocation นะครับมากกว่าเป็นลักษณะของการมาเป็นในส่วนของตัวหุ้นรายตัวนะครับผมยังอาจจะมีความเชื่อบนภาพของตัว cycle มากกว่านะครับผมว่าถ้าทิศทางของตัว cycle ยังเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับผมอาจจะยังคงมองว่าตัวราคาหุ้นยังไปต่อได้นะครับผมอาจจะมีทฤษฎีที่อาจจะเรียกว่ามีความแตกต่างนะครับผมอาจจะไม่ได้มองว่าตัว Nvidia มี bubble นะครับถ้าเรามองดูในหน้าที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับดูหน้าที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับหน้ายี่สิบสามเนี่ยผมก็ทำมาให้ดูเนาะนะครับ
ได้ครับ
เอาตัว หุ้นนะครับทั้งเจ็ดตัวเนี่ยนะครับมารันเทียบกับ macro factor นะครับบนภาพของตัว ยู เอส yield จี ดีพี
อืม
นะครับ geopolitical risk ต่างๆ มันปรากฏว่าจริงๆแล้วหุ้น Nvidia เนี่ย มันมีความแปรผันกับตัวภาพของตัวเศรษฐกิจมากกว่าตัวเงินเฟ้อหรือว่าในส่วนของตัว inflation ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
อันนี้คือคือภาพของผมเนาะนะครับแล้วถ้าเราดูใน Nvidia เนี่ยนะครับ Nvidia เป็นหุ้นเชิงวัฏจักรนะดูด้านขวามือนะครับอันสุดท้ายอันแรกเลยคือ revenue นะครับในอดีตการที่ผ่านมาด้านขวามือเป็นกำไรนะครับในอดีตการที่ผ่านมา มันบ่งชี้นะว่าเขามี cycle นะครับไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่มี
อืม
cycle นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองภาพว่า cycle ของตัว Nvidia นะครับอ่า cycle ของ Semiconductor กับ Nvidia เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันมากกว่าตัวดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้
อา
valuation มันอาจจะแบบถูก pressure ลงมานะครับแต่ถ้าเรามองดูอัตราการเติบโตในรูปแบบนี้ ผมอาจจะยังมองคนละแบบเนาะนะครับผมอาจจะไม่ได้แยกมาให้ดูเนาะนะครับผมลอง
โอเค
ดูในหน้าที่ยี่สิบสองก็ได้นะครับ ถ้าเราจะพูดถึงตัว bubble เนี่ยนะครับผมมองว่า เราเราเราต้องตีความหมายของคำว่า bubble ก่อนนะครับถ้าตีความหมายของคำว่า bubble เนี่ยนะครับแล้วบอกว่าจากตัวจุดต่ำสุดมาพีคเนี่ย รอบนี้เองก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่า bubble ในอดีตที่ผ่านมา อันนี้คือที่หนึ่งสองเลยคือ peak valuation นะครับ สูงแหละนะครับ มัน peak valuation ในรอบนี้มันคือสี่สิบห้าเท่าปัจจุบันนี้มันคือยี่สิบเก้า
อืม
นะครับถ้าเราดู peak valuation ของตัว historical data ในอดีตเนี่ยมันบ่งชี้นะว่ามันขึ้นไประดับแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เท่า นะครับอันนี้มันก็ตีความหมายนะว่ามันไม่ใช่ทุกตัวที่บอกว่ามันเป็นในรูปแบบนั้นหรือว่าทุกตัวจะต้องเป็น
ครับ
bubble นะครับถ้าตราบใดก็ตามถ้าอัตราการเติบโตของ Nvidia ยังอยู่ในทิศทางที่เรียกว่าเป็นแบบนี้ผมว่าอันนี้ไม่ใช่
อืม
bubble นะครับผมว่ามันเป็น growth stock ด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยเป็น
โอเค
growth stock ก็ต้องซื้อนะนะครับเพราะว่า growth company นะครับเอ่อเขาเรียกนะ good company กับ good stock มันก็แตกต่างกันนะครับ
อืม
คราวนี้นะครับมาดูบนภาพของตัวความคาดหวังนะครับดูในหน้าที่ยี่สิบเอ็ด ทุกครั้งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตัวแปรตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ valuation อย่างเดียวนะครับว่า valuation สูงไม่สูงนะครับณคราวนี้มันสูงก็มีความแตกต่างกันจากจากในอดีตแต่เพียงแค่ว่านะครับถ้าเรามองดู Nvidia หรือว่าเอาทั้งหุ้นเจ็ดตัวหรือว่า top ห้าในปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจจะเรียกว่า เป็นตัวที่ทำให้เกิด bubble เลยก็คือความคาดหวังที่สูงเกินไปและเมื่อออกมาจริงไม่สามารถจะ deliver ความคาดหวังนั้นได้ นะครับ
อืม
และมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูง นะครับดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าอัตราการเติบโตของ Nvidia จะต้องมีกำไรเนี่ยในว่าตัวรายได้เนี่ยเติบโตในระดับแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกปี
อืม
จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปี สองพันยี่สิบหก ของเขา นะครับถามว่าทำได้ไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้แต่ผมคิดว่า ไม่ได้สูงเกินไปที่เขาจะทำนะครับถ้าเขาอยากทำแต่เพียงแค่ว่าไม่รู้ว่า cycle นี้มันจะจบเร็วแค่ไหนเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกต้องกลับไป concern แรกนะครับว่าการ monetization บน เอ ไอ ทำได้ดีแค่ไหน
ครับ
นะครับเรื่อง valuation เนี่ยนะครับผมต้องบอกนะว่าผมอาจจะมีมุมมองคนละแบบนะครับกับสิ่งที่ ที่ตลาดเขามองนะครับผมมองว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูหุ้นอย่าง Nvidia เนี่ยเขามี CAPEX ต่อ ซี เอฟ โอ หรือว่าตัว cash flow from operation เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ
อืม
มีเงิน cash flow from operation มาเท่าไหร่เอาไปลงทุนดังนั้นเนี่ยผมผมอาจจะไม่ได้มองว่าหุ้นตัวนี้ไม่มี growth ผมว่าหุ้นตัวนี้จะมี growth แต่เพียงแค่ว่า growth จะไม่ได้มากแค่ไหนนะครับและถ้าเราดูในหน้าที่ยี่สิบ นะครับหน้าที่ยี่สิบเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่าจริงๆถ้าเราเอา valuation ของปี สองพันยี่สิบห้านะยี่สิบห้านะของ Nvidia มาเนี่ยณปัจจุบันนี้มาอยู่ประมาณสักสามสิบเท่าเอง
ครับ
ผมว่าไม่ได้แพงเนาะนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับเทียบกับอัตราการเติบโตก็อาจจะสูงหน่อยประมาณสัก หนึ่งจุดสาม เท่า พี อี จี นะครับก็สมเหตุสมผลนะครับคงหาหุ้นที่ ที่มี valuation สูงแล้วอัตราการเติบโตสูงนะครับคือผมว่าอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับคุณซื้อ เอ โอ ที ซื้อ ซี พี โอ ซื้อ บี ดี เอ็ม เอส ได้คุณก็ต้องซื้อ Nvidia ได้นะครับถ้าเทียบกันให้เป็นแบบ
อืม
valuation ที่เท่ากันเนาะนะครับเนี้ยมองในองค์ประกอบนี้คือผมว่า Nvidia ผมอาจจะไม่ได้มอง valuation เขา burst ขนาดนั้นนะครับผมว่าถ้าเขาสามารถจะ
อืม
deliver ได้นะครับผมว่าตัว valuation ของตัวหุ้น Nvidia ไม่ได้แพงนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่น่ากลัวเลยก็คือความคาดหวังที่สูงแล้วทำไม่ได้ซึ่งก็ต้องกลับไปที่ความเสี่ยงเนาะว่าความเสี่ยงเรื่อง network card เรื่องเรื่องเอ่อ
อืม
แอล พี ยู นะครับเรื่องจีนหรือว่าการทำ monetization ของ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้าสี่ความเสี่ยงนี้ยังคงไปได้ต่อนะครับหรือว่ายังสามารถจะแก้ไขได้ไม่มีปัญหาอะไรราคาหุ้นมันก็จะไปต่อ เท่านั้นเองครับ
ขอบคุณมากครับคุณโบ๊ทครับ อันนี้ความเสี่ยง Nvidia นะครับ คุณโบ๊ทอธิบายให้เราฟังในแง่ของ valuation เทียบกับหุ้น Mag เซเว่น หรือเทียบกับ Bubble ในอดีต คุณโบ๊ทก็บอกแล้วว่ามันอันนั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับ หรือว่า growth ที่ระดับนี้ Nvidia ก็ยังทำได้นะเขาอยากทำนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยก็คือตัวความคาดหวัง อย่างที่คุณมาโคโปโลบอกแล้วใช่ไหมว่าวันหนึ่งทำได้ดีแค่ไหน มันก็ต้องถึงจุดที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งจุดนั้นจะมาคุณโบ๊ทก็บอกแล้วว่าต้องสังเกตอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวการ monetization ของ เอ ไอ ต่างๆนะครับ ก็อย่างที่คุณโบ๊ทได้เล่ามาเลยครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมว่าเราได้ข้อมูลครบถ้วนในทุกๆมุมของ Nvidia นะครับ ผมพยายามถามคุณโบ๊ทให้ครบทุกมุมแล้วนะครับ ก็ขออภัยถ้าเกิดว่าไม่ได้ถามคำถามของท่านผู้ฟังบางคนนะครับ แต่ว่าก่อนจะ ขออนุญาตนะครับลาคุณโบ๊ทไปผมขออนุญาตดึงตัวคุณโบ๊ทไว้นิดนึงครับ เพราะวันนี้คำถามเยอะมากจริงๆครับ ผมได้รวบรวม
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
วันนี้เราคุยถึง เราคุยถึง Nvidia ครบแล้วเนี่ย แต่หลายๆคนก็ถามถึงชิป เอ ไอ ตัวอื่น บริษัทอื่นนะครับเลยอยากจะขออนุญาตถามคุณโบ๊ทโดยรวมเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคำถามทุกคนที่ผมรวมมานะครับในคำถามเดียวแล้วคุณโบ๊ทอาจจะพูดกับเรื่องของ
มาครับ
Semiconductor ตัวอื่นๆเลยนะครับ อย่างเช่น คุณคิงนะครับก็ถามมาว่า ที เอส เอ็ม ซี น่าสนใจไหม คุณ Far East ก็บอกว่าโอกาสในหุ้นตัวอื่น
อืม
Semiconductor ล่ะครับ จะมาแย่งชิง Market Share ได้อย่างไร คุณ พีพีเอส
อืม
เอส ก็บอกว่า Intel ใช่ไหม I อ่า ไอ ที เอ็น ซี เนี่ยจะมาแย่ง Market Share ที เอส เอ็ม ซี ได้ไหมนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอ่า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ขอโทษนะครับ คุณกิ๊กโกจังก็ถามมาถึงเรื่องว่าถ้า Nvidia โตได้ตามคาดจริงๆ โอกาสต่อไปมันจะอยู่กับหุ้นตัวไหน หรือว่าธุรกิจไหนจะเป็น wave ถัดไปนะครับ แล้วก็เพลินมีอีกหลายๆคนที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ Semiconductor โดยรวมคุณโบ๊ทครับ ผมอาจจะไม่ได้หยิบคำถามขึ้นมาต้องขออภัยนะครับ เชิญเลยครับคุณโบ๊ทครับ
ตอบคำถามอันหลังสุดก่อนเนาะนะครับว่าถ้า Nvidia มาแล้วธุรกิจอะไรถัดไปนะครับก็ ซอฟต์แวร์ครับ
อืม
ซอฟต์แวร์จะเป็นตัวชูโรงนะครับ
อ่า
ผมว่าซอฟต์แวร์การทำแอปพลิเคชันบน เอ ไอ การทำเขาเรียกอะไรแอปพลิเคชันบนสินค้าที่มีอยู่บนซอฟต์แวร์เนี่ย จะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าทำ monetization ได้ดีนะครับและอย่างที่ผมบอกซอฟต์แวร์ โดยส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยอัตราการเติบโตจะเป็นสามเท่าเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัวฮาร์ดแวร์ นะครับเมื่อฮาร์ดแวร์มาแล้วก็ตอบคำถามเลยก็คือจะไปอยู่ในส่วนของตัว ซอฟต์แวร์นะครับซึ่งซอฟต์แวร์ก็อย่างที่รู้นะครับ Microsoft Google นี่ก็ถือว่าเป็นคนทำซอฟต์แวร์เนาะนะครับแต่อาจจะเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันแล้วกันนะครับแล้วก็พวก ServiceNow Adobe นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอคนที่ผมพูดมาเนี่ย Workday อะไรพวกเนี้ยต้องดูเนาะว่าเขาสามารถจะไปได้ไกลแค่ไหนจะมี product อะไรมาแล้วปังหรือไม่ปังยังไงนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าออก product มาแล้วมีคนอยากจะจ่ายตังค์เพื่อใช้ product นั้นหรือเปล่านะครับคำถามรวมๆนะครับอีก สองสาม คำถามที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคำถามที่อาจจะมีตัวร่วมเลยก็คือในส่วนของตัว
อืม
ที เอส เอ็ม ซี ผมว่า ที เอส เอ็ม ซี ถือว่าเป็นหุ้นที่ผมมองว่าเป็นเป็นหุ้น winner นะนะครับถ้า Nvidia มาผมว่า ตัว ตัว ที เอส เอ็ม ซี ก็มาแต่เพียงแค่ว่า ที เอส เอ็ม ซี เขาไม่ได้ทำ เอ ไอ อย่างเดียวเหมือนอย่าง Nvidia อัตราการเติบโตของเขาเนี่ยมันจะไปอยู่สมาร์ทโฟนจะไปอยู่กลุ่ม auto กลุ่มอุตสาหกรรมมันก็เลยมี การเติบโตที่อาจจะเรียกว่าความไม่เท่ากันของการเติบโตหรือว่า
อืม
uneven recovery ของแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมไม่เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่านะครับในปีนี้มันคงจะเป็นปีที่ดีเนาะ เอ ไอ ก็มานะครับ High Performance Computing ก็มานะครับ ในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรครับ สมาร์ทโฟนก็เริ่มฟื้นนะครับ พี ซี ก็เริ่มมาแล้วนะครับอาจจะมีบ้างบางส่วนที่แบบกลุ่ม auto ที่อาจจะยังเรียกว่าลุ่มๆดอนๆดังนั้นมองในองค์ประกอบรวมๆผมว่า ที เอส เอ็ม ซี ถือว่าเป็นหุ้นที่ผมว่าลงทุนได้นะครับไม่มีใครสามารถจะแย่ง
อืม
market share ได้จาก ที เอส เอ็ม ซี เพราะว่าเทคโนโลยีเขาล้ำกว่าคนอื่นค่อนข้างมากนะครับแล้วเป็นตัวเบ้งนะครับใครๆที่ทำชิปบน เอ ไอ ก็ต้องผ่าน ที เอส เอ็ม ซี นะครับ เอ่อ Google นะครับ Amazon รวมถึงในส่วนของตัว Microsoft เองก็ต้องใช้ ที เอส เอ็ม ซี นะครับเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะปฏิเสธไม่ได้บนภาพนี้นะครับคำถามถัดมาเลยก็คือแล้ว Intel จะมาแย่งจากในส่วนของตัว ที เอส เอ็ม ซี ได้เปล่านะครับคำตอบเลยคือผมคิดว่าแย่งไม่ได้นะครับแต่เพียงแค่ว่า
ครับ
ที เอส เอ็ม ซี เขามี market share let's say นะผมไม่ผมไม่แน่ใจ let's say ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ผมว่าที่ตัว Intel จะแย่งเนี่ยมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่ใช่มาจากตัว ที เอส เอ็ม ซี นะครับผมผมว่าเขา ตัว Intel เขารู้นะครับว่าเขาอยู่ตรงอุตสาอยู่ตรงไหนของอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เขาน่าจะมองแล้วล่ะว่าตัว ที เอส เอ็ม ซี เขาสู้ไม่ได้นะครับทั้งในเชิงของตัว fundamental foundation นะครับรวมถึงในส่วนของตัวเทคโนโลยีนะครับมองในองค์ประกอบนี้คือผมว่าเขาไปแย่งจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาสามารถจะกลับมาเป็นผู้เล่นรายใหญ่ได้แล้วนะครับณตอนนี้ต้องจริงต้องบอกนะว่า Intel เนี่ย
ครับ
มันเป็นหุ้นที่เป็น Semiconductor นะครับที่ผมคิดว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนธุรกิจเดิมของเขานะครับไปยังในส่วนของตัวธุรกิจใหม่ที่อาจจะมีการแข่งขันน้อยกว่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้มีการพัฒนาอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็มี
อืม
product ออกมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองภาพว่าถ้าถ้าถ้าฟันธงเลย ที เอส เอ็ม ซี นะครับไม่มีใครสามารถจะมาแย่งตัวตัว market share จากเขาได้นะครับถ้าตอบไปในรูปแบบนี้ครับ
อืม โอเคครับ แถม อาร์ม ได้ไหมครับคุณโบ๊ทครับ มีคุณวันถามมา อาร์ม จะแข่งกับ Nvidia ได้ไหมครับ
อาร์ม จะแข่งกับ Nvidia ได้ไหมเอ่อถ้าถามในมุมผมคือผมว่าผมว่ามันแอบอยู่ในคนละกลุ่มกลุ่มกลุ่มลูกค้ากันเนาะนะครับเอ่อคนเขียนลายนะครับหรือว่าคนทำชิปหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือผมว่า
ครับ อืม
อาร์ม แข่งกับ Nvidia ได้แหละเพราะว่าจริงๆแล้วตัว Nvidia ก็อย่างที่ผมบอก Nvidia ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่ล้ำเลิศอะไรขนาดนั้นแต่เพียงแค่ว่าเขาทำ marketing ได้ดีนะครับแต่เพียงแค่ว่า อาร์ม เขาทำสมาร์ทโฟน นะครับยังไม่ค่อยเห็นบนทำบนภาพของตัว เอ ไอ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับวัน
อืม
คือผมว่าถ้ามองในเชิง อาร์ม เนี่ยนะต้องไปแบบพวก Applied Material นะครับบนเอ่อ Cadence นะครับ Synopsys อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับบนภาพนั้นน่าจะกิน Market Share จากคนอื่นได้ดีกว่าตัว Nvidia